ร่วมกับชมรมช้างสุรินทร์นี่รวยนี่เนี่ยสมบัติ นี่มือเนี่ยเธอทันไร ก็ ที่ร่วมเนี่ยก็ทีมงานนะ ปั้นช้าง เดี๋ยวพอช้างลงเสร็จ ช่วงว่างๆเราไปดูตรงท้องช้าง
ครับ
เขาจะติด เป็นชื่อชมรมเกี่ยวกับนักปั้นช้างสุรินทร์
อ๋อครับผม อ๋อ
ติดไว้เป็นตราประทับ
ครับก็ ผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับมีถามว่าถ้าช้างมาถึงแล้วและเสร็จพิธีการแล้วเนี่ยมีการลอดท้องช้างด้วยไหม
ช้างที่ลอดท้องช้างเนี่ยคือช้างพญาฉัตรทัน
พยายามจะทันเท่านั้น
พญาฉัตรทันลอดได้ 5 รอบ
อ๋อ ลอดได้ห้ารอบ
อันนี้ครับ
ครับผม
ลอดท้องช้าง
อืม
แต่ช้างตัวนี้นะ เป็นช้างที่ออกแบบไว้ ให้พวกเราเนี่ย จึนตืด เธออย่างนะ
ขยิง
เขย่งเท้าขึ้นไป
<laughs> ขยิงเท้าขึ้นไป
แล้วก็ไปกระซิบตรงหูช้าง
อ๋อครับ
นะ ว่าข้าพเจ้า โยมต้อยนะ
วันที่หนึ่ง
โยมต้อยขอ
มะรืนนี้วันที่หนึ่ง
อธิษฐานให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงแต่ประสบแต่ความสุขความเจริญไปกระซิบที่หูช้าง
ครับผม ครับ
นะ แล้วก็ขอพรตามที่ตนเอง
ให้โชคดีมีลาภสุขภาพดีตลอดไป
อยากได้พรใดก็ขอตรงนั้นนะ
ครับ ครับ
ต้องกระซิบที่หู
ครับ
นะช้างตัวนี้นะ
จำตุกเด้อบาดออยเธอยังนาเด้อในออยเจนเติร์ดนาเจนเติร์ดตะกระเซับ
อ้อยเจนเติร์ดนะเจนเติร์ด
บาดเจนเติร์ดกระเซับ
กระซับอีตันจีจะได้
บาด
ระวังตะจีจะได้หนก กระบาลยืงนะต้องระวังพอง
อ๋อ ครับผม เอาละ
นี่มือกันตุย
และด้านทิศเหนือนั้นคือช้างอะไรครับ
ช้างเนี่ยชื่อช้างมาตุโปสกะ
มาตุโพสกะที่มาที่ไปอย่างไร
ถวายโดย โยมสมจิตพาเจริญและมิสเตอร์แมกนุส
ครับ แมกนุษ
แอนเดอร์สัน
โอ้ครับชาวต่างชาติ
สันไรนี้ ช้างเนี่ยเป็นช้าง ในพุทธประวัติ เขาเรียกว่าเป็นช้างกตัญญู
ครับ
ช้างมาตุโปสกะเนี่ย
ครับ
เลี้ยงแม่ที่ตาบอด
อืมคือช้างเชือกนี้ใช่ไหม
ช้างเชือกนี้แหละ
ครับ
มีแม่ ตาบอด
ครับ
อยู่ในป่า
อืม
ช้างนี้จะต้องหาอาหารมาให้แม่
ครับ
เพราะแม่ตาบอดนั้นเขาจึงเรียกว่าช้างเนี่ยเป็นช้างกตัญญู
ครับ
นะเนี่ยคือมาตุโปสกะ
อืม
ดังนั้นรอบหอระฆังวัดนาถมทั้ง8ทิศเนี่ยเราจะประดิษฐานช้างในพระพุทธ